สวัสดีครับสำหรับวันนี้ก็จะมาแกะ พระปิดตาครับรุ่นที่สร้างวัดพระเชตุพนนาริตะประเทศญี่ปุ่นนะครับนี่ ซึ่งในมือผมนี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับก็จะมาแกะ ให้ดูพร้อมๆกันเลยวันนี้ นะครับ นี่ครับเป็นเนื้อทองแดง ที่หน้ากล่องก็จะเขียน เอาไว้นะครับอันนี้เป็นยันที่หลวงปู่มหาศิลาท่าน มอบให้นะครับรุ่น รุ่งเรือง เงินทอง รุ่นเงินทองรุ่งเรืองนะครับ ที่ระลึกสร้างวัดพระเชตุพนประเทศญี่ปุ่น วัดพระเชตุพนที่นาริตะที่ญี่ปุ่นก็ไปหาดูได้ในเพจของ แอปฟ้านะครับ เข้าไปหาดูนะครับมีมีหลวงพ่อท่านสร้างเอาไว้ละ นี่ครับ ขนาดก็จะสูงประมาณสองเซนติเมตรนะครับเป็นเนื้อทองแดง จริงๆมีอยู่หลายเซตหลายเนื้อเลยละครับแต่เอาให้ดูองค์นี้ก่อนรอสักครู่ แกะด้วยกันเลยนี่ เดี๋ยวก็จะไปใส่กรอบนะครับ เอาไปเลี่ยม นี่ครับ ประมาณนี้ ด้านหลังก็เป็นยัน ที่หลวงปู่มหาศิลาท่านเขียนให้นะครับ สักครู่เดี๋ยวจะส่องให้ดูชัดๆ นี่เป็นด้านหน้านะครับ นี่เลยประมาณนี้ แล้วก็นี่เป็นด้านหลัง สวยเลยทีเดียวครับเดี๋ยว แป๊บนึงมาโฟกัสก่อน นี่ฮะก็จะมีตัวหนังสือเงินทอง รุ่งเรือง นะครับ ก็เป็นวาระพิเศษ ที่สร้างวัดพระเชตุพน เมืองนาริตะประเทศญี่ปุ่นนะครับก็ ก็วัดโพนั่นแหละครับ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นเลขโค้ด เพราะเนื้อทองแดงเนื้อทองแดงก็ อันนี้เลขโค้ดสามสองเก้าหนึ่งเนื้อทองแดงมีอยู่แค่หมื่นหมื่นองค์นะฮะ เห็นว่าเป็นวาระพิเศษ นะครับ จะเก็บเอาไว้ก่อนแล้วก็ เดี๋ยวจะเอาไปเลี่ยม ไม่เลี่ยมทองนะครับเลี่ยมทอง นี่ครับก็เก็บไว้แบบนี้เลย ตามที่เห็นเลยครับขนาดก็สองเซนนะครับ จริงๆจะมีเป็นเซตใหญ่เซตกรรมการซึ่งจะมี ครบทุกเนื้อเลยฮะเนื้อ สารพัดนะเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อทองทิพย์ แต่อันนี้เป็นทองแดงนะครับแล้วก็จะมีที่ ผลิตสร้างเฉพาะเลยก็เป็นเนื้อทองคำนะครับ นี่ครับ ไม่ต้องใช้กล้องหรอกนะที่หน้ากล่องก็จะประมาณนี้ รุ่นเงินทองรุ่งเรืองนะครับที่หลวงปู่มหาศิลาปลุกเสกให้ ในเดือนมิถุนาที่ผ่านมานี่เองครับ เป็นวาระพิเศษ สวัสดีครับ